เจริญพรญาติโยมสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้เส้นทางมหาเปรียญ ว.วุฒิไกร พาญาติโยมมาเบิ่งวิธีการตำบักหุ่งนี่ วัตถุดิบก็ตามที่เห็นนี่ล่ะ บังเอิญว่ามื้อนี้ญาติโยมก็มาถวายภัตตาหารเพล ก็เลยให้เพิ่นตำบักหุ่งสู่กินเนาะ อันดับแรกก็บักพริกกับกระเทียมน่ะตำเข้ากันเนาะ ให้มันเข้ากัน ระวังเข้าตาเด้อโยมเด้อ ต่อมาก็อันดับแรกละเอาวัตถุดิบที่เอาใส่ก็คือบักนาวกับบักเขือเทศเนาะ บักเขือส้ม บักเขือเทศบ้านเฮานี่ล่ะ เพราะว่ามหาวุฒิไกรมักเปรี้ยวว่าซั่น ต่อมาก็อิหยังต่อบัด ปลาแดก น้ำปลาร้านั่นเองเนาะ ปกติเป็นตอน อันนี้ขาดบ่ได้ แต่ว่านี่เบิดพอดีเลยนะ ใส่ขวดเบิดพอดี ต่อมาก็น้ำตาลว่าซั่น บอกว่ามหาวุฒิไกรมักเปรี้ยวก็ต้องหวานนำ ต้องเปรี้ยวว่าซั่นเด้อ เอาบีบใส่อีกแล้วเพิ่นว่า ถ้าเปรี้ยวก็เอาใส่อีก ผงชูรสพร้อมบักนาวลงไป จากนั้นก็เอาตำยั่วๆใส่กันให้เครื่องปรุงเนาะมันเข้ากัน ต่อมาก็หยิบบักหุ่งเนาะที่ฝานไว้หรือว่ามะละกอนี่แหละ อันนี้ก็สดๆอยู่ดอก ฝานไว้ใส่ตู้เนาะ เอาใส่แล้วก็เอาตำใส่กันบัดทีนี้ ตำ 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 เพื่อให้เครื่องปรุงนะที่ปรุงไปทั้งเบิดเนี่ยให้เข้ากัน เรียบร้อย โอ้ เสียงตำเป็นตาแซ่บเด้อญาติโยม อาตมาฟังอยู่นี่น้ำลายไหลไปนำ ตำเรียบร้อยแล้วก็ฝีมือโยมหลอดอยู่เมืองอังกฤษนี่ล่ะ ปกติเจ้าของตำเองมันบ่ค่อยแซ่บปานใด ก็เลยให้โยมตำเบิ่งนะ มันโดนๆเทื่อกิน อ้าว แล้วๆ บัดทีนี้ก็ตักใส่จานแล้ว เพิ่นว่าซิมเบิ่งเด้อมหาว่าซั่น อาตมาว่าเชื่อใจโยม คือสิแซ่บอยู่ดอก เอ้า เทลงไปใส่จาน ป๊าด เบิ่งติล่ะ ถ้าได้โยมได้ยินฟังเสียงคนลงจากครกนะ เป็นตาแซ่บหลายเนาะ โยมหลอดบอกว่าก็บ่ค่อยได้ตำปานใด เพิ่นว่า ก็พอกินอยู่ดอกญาติโยม เบิ่งติล่ะ สีสันนะสดใหม่เอี่ยมอ่อม เป็นตาแซ่บคือหยังเนาะ อ้าว เรียบร้อย ทุกอย่างก็ โอ้ย มาเด้อ มาฉันนำกันบัดทีนี้ ส้มตำ เมือง brighton ประเทศอังกฤษว่าซั่นเนาะ ญาติโยมทั้งหลาย มื้อนี้เพิ่นก็มาถวายเพล ก็ร่วมอนุโมทนาเด้อ ปกติก็ญาติโยมมาถวายตลอดแหละ ก็เห็นแล้วก็ร่วมอนุโมทนานำกันเด้อ สาธุ